ไปที่ไหนเห็นพระก็ถวายชีวิต ไปกราบพระที่โบสถ์ที่วิหารหรือว่าเป็นพระที่ตั้งอยู่ที่เรือนเสา ที่เรือนต่างๆที่สร้างไว้หรือโบสถ์วิหาร ถ้าเราผ่านไปให้เรายกมือไหว้ ว่าสาธุพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และท่านทั้งหลายที่ได้สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดวาอารามข้าพเจ้าขออนุโมทนากับท่านทุกท่านทุกคนตลอดชีวิตไม่ว่าจะไปกลางวันกลางคืนไปเหนือไปใต้ไปหมดหมู่นั้นก็หมู่อากาศก็ดีนะขอถวายขออนุโมทนากับท่านและเราก็ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นตลอดทั้ง ภพภูมิต่างๆนะ ภูตผีสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางก็อนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วย ให้ว่าอย่างนี้ทุกๆคนไปตลอดชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนะเราว่าตามที่นี่ ใครก็ไปได้เราว่าตามนี้ พุทธังชีวิตังเม ปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ อุปัชฌาจาริยะพุทธังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
พุทธ
บูชาพุทธบูชา
มหาเต
ชะวันโตมหาเตชะวันโต
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
สหัสเน
สหัสเน
นะเทวินโท
นะเทวินทุ
โลกาวิทู
โลกาวิทู
นะชาลิติ
นาชาลีติ
พุทธังชีวิตัง
พุทธังชีวิตัง
ธัมมังชีวิตัง
ธัมมังชีวิตัง
สังฆังชีวิตัง
สังฆังชีวิตัง
อายุวัฒนัง
อายุวัฒนัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
สุนันตุโกโต
สุนันตุพนโท
เยเทวา
เยเทวา
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
อันมีเทวดา
อันมีเทวดา
ประจำสถิต
ประจำสถิต
ณที่วิหารสถู
ณที่วิหารสถูป
เจดีย์
เจดีย์
ของเจ้าพระคุณสมเด็จ
ของเจ้าพระคุณสมเด็จ
เป็นที่ประดิษฐาน
เป็นที่ประดิษฐาน
พระพุทธเบญจมหามงคลนี้
พระพุทธเบญจมหามงคลนี้
พร้อมด้วยภูมิที่เทวดา
พร้อมด้วยภูมิที่เทวดา
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
ที่สถิต
ที่สถิต
ณที่อำเภอสว่างวีระวงศ์
ณที่อำเภอสว่างวีระวงศ์
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานี
แห่งประเทศไทย
แห่งประเทศไทย
ทุกๆจังหวัด
ทุกๆจังหวัด
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มาประกอบพิธี
ได้มาประกอบพิธี
ถวายสักการะบูชา
ถวายสักการะบูชา
อัญเชิญพระพุทธ
อัญ
เบญจมหามงคล
อัญเชิญพระพุทธเบญจมหามงคล
ประดิษฐ์ณแท่นสถาน
ประดิษฐ์ณสถาน
เพื่อสักการะบูชา
เพื่อสักการะบูชา
ของเราพุทธบริษัท
ของเหล่าพุทธบริษัท
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เพื่อให้ท่านทั้งหลาย
เพื่อให้ท่านทั้งหลาย
ได้สักการะบูชา
ได้สักการะบูชา
ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนาน
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
พุทธโร
พุทธโร
อนุตตรัง
อนุตตรัง
อาภวัง
อาภวัง
อาตาสา
อากาสา
อาตามิ
อาตานิ
ติภวัง
ทีภวัง
นะมะสุริยธา
นามาสุริยธาตุ
จตุสัจจัง
จตุสัจจัง
มหาโคตโม
มหาโคตโม
สีสุริโย
สีสุริโย
อริโย
อาริโย
อะโหพุทโธ
อาโหพุทโธ
สมดังใจคิด
สมดังใจคิด
อะโหธัมโม
อาโขธัมโม
สำริดสมใจ
สำริดสมใจ
อะโหสังโฆ
อาโขสังโฆ
มารวยเร็วไว
มารัวเร็วไว
ฉับพลันทันใจ
ฉับพลันทันใจ
พระวันตุเม
ภาวันตุเม
นะโมชัยยะ
นะโมชัยยะ
นะมะชัยโย
นะมะชัยโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
นะโมชัยยะ
นะโมชัยยะ
นะมะชัยโย
นะมะชัยโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
นะโมชัยยะ
นะโมชัยยะ
นะมะชัยโย
นะมะชัยโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
อริโย
อาริโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
อริโย
อาริโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
อริโย
อาริโย
สิวิไลชัยโย
สิวิไลชัยโย
นะโมพุทธายะ
ทายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง
เอ
เสวลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง
เอ
เสวลีสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
นะ
นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง เสวเลสมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรม สังฆปูเช มิ
สัพ
เพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาภเจกานันจะยังพลัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา ภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อารหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ
สาธุโดยบุญเดชะเถระ ทั้งสองพระองค์ทั้งเป็นสมเด็จมหาวีระวงศ์ ข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลาน ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ และจังหวัดตาลีและทุกๆคนของเรา ก็ ได้มา มาฆบูชา ขอรวมบุญรวมกุศลที่ได้กระทำบุญนี้ขอบารมีรวมทั้งองค์พระพุทธองค์พระพุทธมหาอุโบสถ ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งสิ้นที่ ข้าพเจ้าทั้งหลายลูกหลานผู้ราชการจังหวัดจังหวัดตาคลีทั้งในอำเภอคลี ได้มาเป็นมา อธิษฐานที่นี้ขอให้ทุกท่านทั้งหลาย แผ่บุญแผ่กุศลนี้ไปให้แก่ผู้ที่ใกล้ชิดมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายแผ่เป็นโพธิสัตว์คุณพระโพธิสัตว์ต่างๆก็ดีตลอดผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเราอันมีบิดามารดาเป็นต้นตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรศัตรูทั้งหลาย แผ่ให้แก่ตนเอง แผ่ให้แก่ประเทศไทยดูแผนที่ทั้งประเทศแผ่ให้ในสังคมปัจจุบัน เพราะว่าในวันหนึ่งเราได้ทำปฏิบัติการมาทุกสิ่งทุกอย่างมีทั้งความโลภความโกรธและความหลงความเกลียดความอาฆาตพยาบาทให้เราทั้งหลายนั้นรวมบุญรวมกุศล พื่อ เราจิตใจของเราจะได้มีความเข้มแข็งสวยแกร่งสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จขอบุญบารมีของหลวงปู่ทวดพระมหาปัญโญโปรดช่วยรวมบุญกุศลที่ได้กระทำนี้ที่ได้กระทำแล้วตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเพื่อมาบำเพ็ญความอย่างต่อไป สาธุ
พุทธังชีวิตังเม
ปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ โอกาปจาจริยาพุทธวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุอายุวันขัง สุขภาพแข็งแรงมีสตังค์ใช้เยอะๆให้ทุกคนได้สามร้อยแปดสิบล้านทุกคน